ดีครับเพื่อน ได้ข่าวอัปเดตมาครับเพื่อน เห็นว่าสมาคมขนส่งแห่งประเทศไทยนะ จะประกาศหยุดรถการขนส่งเนี่ย พวก โลจิสติกนะ ทั่วประเทศไทยเพราะว่าไม่ไหวแล้วเพราะว่าวันนั้นเข้ามา ขบวนคาร์ม็อบนะวันนั้นน่ะ คาร์ม็อบ ทั่วประเทศน่ะแล้วก็ ขอให้รัฐบาลตรึงราคา น้ำมันที่25 บาทนะฮะ รัฐบาลนายประยุทธ์เขาไม่ยอมเขาบอกเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้เว้ยกูไม่ไหวไม่มีตังค์ กูสามารถตรึงได้แค่30 บาทก็บอกว่าเต็มที่30 บาทแล้วก็จะกู้มาอีกเท่าไหร่อ่ะ20,000 กว่าล้านมาพยุงราคานู่นนี่นั่นก็ว่าไปหาทางหาแดกกันละ ไม่ได้กล่าวหานี่เรื่องจริง กองทุนน้ำมันนี่เป็นอะไรที่บัดซบมากเลย เอา เนื้อหนูมาแปะเนื้อช้างเข้าใจป่ะเพราะว่ามันกองทุนเนี่ยมันไปชดเชยปิโตรเคมีด้วยนะแก๊ส LPG อ่ะ LPG ที่มันไปใช้กับ พวก อุตสาหกรรมใหญ่ๆของนายทุนใหญ่อ่ะแล้วไปช่วยเขาอีกอ่ะจริงๆอ่ะพวก LPG มึงต้องแยกออกไปจากกองทุนน้ำมันเลยไม่เกี่ยวกันอย่ามายุ่ง เพราะว่า LPG เนี่ยถ้ามันใช้ในภาคครัวเรือนเราไม่ว่านะอันนี้เสือกไปใช้ในปิโตรเคมีของพวกนายทุนแล้วมึงเอาเงินกองทุนน้ำมันเนี่ยมาอุดหนุนมันอีกเนี่ยมันก็เลยมั่วชิบหายเลยเอาง่ายว่าแม่ง ชีวิตมึงนี่เอื้อแต่นายทุนน่ะ สัมปทานเหมือนกันสัมปทานที่ไม่เป็นธรรมนี่ก็เอื้อนายทุนแม่งโคตรถูกเลยถูกยังกับขี้เลยสัมปทานของประเทศไทยเนี่ย มันบัดซบครับและตอนนี้ ทางสมาคมขนส่งเนี่ยจะหยุดละหยุดเดินรถทั่วประเทศแม่งชิบหายแน่เขาดูก็เล่าให้ฟังเพราะว่าพวกมึงนี่ไม่ฟังเลยไม่ฟังคนไม่ฟังเสียงประชาชนเลยทั้งที่ราคาตลาดโลกเนี่ย น้ำมันมันลด ตอนนี้เหลือผมเช็คอัปเดตอ่ะ83เหรียญต่อ1บาร์เรลนะฮะสมัยก่อนมัน100เหรียญต่อ1บาร์เรลอ่ะนี่มัน83นี่มันลดลงแล้วมึงมาอ้างว่ามันแพงมันนู่นนี่นั่นคือแม่งโคตรโกหกเลยโกหกมาตั้งแต่ผมเกิดน่ะโกหกเรื่องน้ำมันเนี่ยนะฮะแล้วทำไม ดูคลิปหนึ่งอ่ะ คนไทยนะไปซื้อน้ำมันจากพม่า ลิตรละเท่าไหร่วะประมาณ20 บาทมั้ง20 กว่านะจำไม่ผิดนะ แล้วถามเขาว่า น้ำมันมาจากไหนโอ้ซื้อจากปตทเนี่ยปตทไปขายเนี่ยลิตรละ20 กว่าบาท แล้วทำไมมันเติมได้พม่ามันขายได้20 กว่าบาทแล้วมาบ้านเราเท่าไหร่30 กว่าบาทใช่ไหม ทำไมเพราะอะไร ไปขุดดูแล้วกันตอนนี้หลักฐานเพียบเลยที่น้ำมันน่ะ ทำไมพม่าถูกกว่าไทยรู้ป่ะเพราะว่าพม่ามันไม่มีกระทรวงพลัง พลังงาน ไม่มีกระทรวงพลังงานแบบไทย แล้วก็พม่าไม่มีสถาบันปิโตรเลียมเหมือนประเทศไทยนะฮะ พม่าไม่มีบริษัทน้ำมันปิโตรเลียมแบบไทย แบบปตท. พม่าไม่มี ไม่มีผูกขาด พม่าเขาระบบแบ่งปัน ใครขุดได้มึงมีที่มึงนะ มึงขุดน้ำมันได้ มึงดูดออกมาเลย ดูดมาแบบน้ำบาดาลแล้วมึงก็ไปส่งโรงกลั่นขาย มึงก็ใช้กันในประเทศ เยอะไม่เยอะก็โอเคยังใช้ได้ ไม่มีผูกขาด ไม่มีสัมปทาน เป็นระบบแบ่งปัน ที่ของคุณมีน้ำมันนะ มึงขุดเลย มีปัญญาขุดขุดเลย ผมเคยลงคลิปให้ดูนะ ใน YouTube ก็มีนะ ใน TikTok ก็มีนะครับ ไอ้ระบบการขุดเจาะน้ำมันในพม่าเนี่ย เขาแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะ ต่อท่อ ท่อ ท่อ ขุดเหมือนน้ำบาดาล แล้วก็ โอ้โห โคตรมันเลยฮะ สุดยอด แล้วก็ได้น้ำมันก็ใช้ในประเทศเขา เขาก็ใช้กัน ประชาชนมีสิทธิ์นะครับ ขนาดเขาเป็นเผด็จการนั่นน่ะ เขายังทำได้ แล้วประเทศเราอ่ะ อ้างว่าประชาธิปไตยส้นตีน แต่แม่งประชาชนเนี่ยอยู่นู่น อยู่หลังๆ มึงไปเล่นไกลเลยประมาณเนี้ย เรื่องน้ำมันมึงไปเล่นไกลเลย ใครพูดเรื่องน้ำมันมักจะโดนดิสเครดิต โดนฟ้อง โดนร้อง โดนนู่น โดนนี่ โดนนั่น ผมมาเคยขึ้นศาลเยอะกับคดีเนี่ยนะ จะเล่าให้ฟัง แล้วพม่าเนี่ย เขาไม่มีสถาบันปิโตรเลียม พม่าไม่มีบริษัทน้ำมันใหญ่ๆ พม่าไม่มีกบง. พม่าไม่มีคณะกรรมการกิจการน้ำมันนะฮะ พม่าไม่มีกฟช. คณะกรรมการขายพลังงานแห่งชาติ พม่าไม่มี พม่าไม่มีสถาบันวิจัยพลังงานแบบไทยนะครับ พม่าไม่มีวิศวกรปิโตรเลียมแบบไทย ก็มีชาวบ้าน แต่ทำไมเขาใช้น้ำมันถูก เราแม่งโอ้ไฮโซเทคโนโลยีนะฮะ แต่เสือกใช้น้ำมันแพง เพราะอะไร คิดเองนะครับ พม่าไม่มีบอร์ดปิโตรเลียม ไม่มีนายทุนใหญ่ นู่นนี่นั่น คิดเองนะครับ เล่ามาฟังผมปวดตับอะ เล่าเรื่องน้ำมันปวดตับว่าเล่ามาบ่อย เล่าจนเบื่อแล้ว พายเรือในอ่าง แล้วคนเรานะ ไม่ค่อยสนใจด้วย เรื่องน้ำหมกน้ำมันเนี่ย สนใจแต่เรื่องตัวเองครับ โอเค ไม่เป็นไร ช่างมึงก็แล้วกัน ออกบ้านใส่แมส เข้าบ้านอาบน้ำครับ สวัสดีครับ